มาเลยเพื่อน สวัสดีค่ะ หิวหรือยัง ถ้าหิวแล้วไปเมนูฟิตเนสเพื่อสุขภาพ ยำยำ <laughs> ยำยำกับ Vivi ไหม วันนี้มีคนทุกคนถามบอกว่า เอ้า จะไปตำทะเลตำแตง ถ้าละมีคนถามบอกว่าถ้าไม่มีมะละกอตำอะไรได้ ยินดีต้อนรับไปเลยไอเดียดีดีกับ Vivi นะคะ วันนี้จะไปตำ เห็นไหม ไม่มีมะละกอบางคนก็อาจจะมีแครอท ตำซั่วซั่วตำยั่วยั่วตำจวดจวดอันนี้มีแตง มีแตงมีผลไม้ก็ใส่นะคะ จัดจานไว้แล้วเห็นไหม ทานกับผัก มีน้ำขอให้มีน้ำปลาร้าน้ำปลา มีมะเขือเทศ วีก็จะไปจวดจวดเห็นไหมตำทะเล ตำแตงทะเลน้ำปลาร้า ต้มให้สุกนะคะน้ำปลาร้าตำทะเล มีกุ้งมีปลาหมึกมีหอย จวดจวดเข้าไปเลยค่ะ เป็นชั้นๆเลยนะคะ ดูสิ ดูสิ Vivi จะตำให้มัน จวดจวด ยั่ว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 นะคะ อันนี้เป็นเมนูท็อปฮิตสุขภาพ อยู่เมืองไทย ใครเปิดร้านขายยำขายตำยำตำซั่วมั่ว จวดจวดนี้ มันเป็นเมนูที่ท็อปฮิตยั่วน้ำลายให้กับ ทุกๆท่านนะคะ แต่หนึ่งเราก็ได้ ถ้าเราใส่บางคนอาจจะทานกับไข่ต้มก็ได้ค่ะ ไข่ต้ม ไข่ต้ม ไข่ต้มสีส้มสีเหลืองสีฟ้าก็ไข่ต้ม แต่วันนี้ถ้าไม่ทานกับไข่ต้ม โปรตีนและวิตามิน โปรตีนเห็นไหม โปรตีนมีหอย หอยนางรมลวกแล้วลวกแล้วมีหมึก มีหมึกเป็นตัวตัวลวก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 มีกุ้ง นะคะ แล้วก็จะใส่ถั่วด้วยก็ได้ ถ้าใคร อยากใส่ถั่วจวดจวดยั่วยั่วเผ็ดเผ็ด Vivi ชอบทานเผ็ดนะคะ จวดจวดไปเลยนะคะ เผ็ดดูซิพริก พริก จวดจวดไปเลย ไปเลยจวดจวดกับ Vivi นะคะ เตรียมจานแล้วทานกับผักสดสด ผักสด แต่ถ้าเป็นฝรั่งเขาหมายถึงสลัด แต่บ้านเรานี่จะทานกับผักสดๆนะคะเพื่อน จวดจวดไปกับ Vivi เลย ตำยั่วตำมั่วตำซั่วนะคะ ใส่กระเทียมใส่พริกไป5 เม็ด7 เม็ด แล้วแต่นะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะเนี่ย มะเขือเทศแตงแครอทเราเตรียมไว้แล้ววันนี้ ตำแตงตำแครอทไม่มีมะละกอนะจ๊ะทำได้หมด มะเขือเทศบึ้มลงไปเลยเพื่อน ไม่ต้องรอช้า บึ้มลงไปเลยสายจวด นะคะ สายจวดอันนี้มะนาว มะนาวใส่ไป บีบลงไปเลยค่ะมะนาวบีบลงไปให้ยวดจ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 วดนะเขาเรียกว่าจวดถ้าบีบให้มัน สดสดจี๊ดจ๊าด น้ำปลาร้าใส่ลงไปเลยน้ำปลาร้าจวดลงไปเลย เพราะว่าแตงเขามีน้ำอยู่แล้วนะคะ เรา อยากให้มันนัวๆเราก็ใส่นิดหน่อยไปนะ ใส่น้ำปลาใช่ไหมคะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง ก็จะใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง น้ำปลาร้าสักช้อนโต๊ะน้ำปลาร้าต้มแล้วก็ใส่ให้มัน ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปอีกหนึ่ง นะคะเพื่อให้มันได้นัวๆรสชาติที่จัดจ้านใช่ไหมคะ แต่เพื่อนๆก็เลยมาดูสิเนี่ย จะตั้งอย่างนี้เลยนะ Vivi จะตั้งให้มันจวดๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้พระเอกของเราเพื่อนพระเอกของเรามีหมึกมีกุ้งลวกแล้วค่ะลวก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  โอ้ยเนาะ ตำจวดๆใส่บึ้มลงไปเลยเต็มครกแล้วนะ จะจวดได้ไหมพริกทงพริกไทยลงไปเลยพริกไทยดำ สุดยอด จวดๆไปแบบนี้เราจะทำยังไงนะบัดนี้ ยั่วลงไปเลยบัด น้ำปลาใส่หมดแล้วอันนี้ใครอยากใส่ถั่วก็เติมลงไปได้นะคะถั่ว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 เพื่อน นิดนึงให้มันมันจวดจวด ใส่ลงไปโลด อุ้ย ปลาร้าปลาหมึกซีฟู้ดเตะจมูกตำแตงแครอทซีฟู้ด บาย Vivi นะคะ จวดจวดลงไปแล้วเพื่อนดูสิ สะใจมากเลย กลิ่นเตะจมูก อุ้ยซีซาดซีซาดมากเลยค่ะ เราไปจัดจานซีซาดไปดูเลย ซีซาดไปเทลงบึ้มบึ้ม ลงไปในที่ ทานกับผักสลัดก็ได้นะคะ จี๊ดจ๊าดลงไปดูสิ มีหมึกมีกุ้ง ตำทะเลแตงแครอท บางคนจะตำทะเลผลไม้ก็ได้นะคะ เพื่อนได้ทุกรูปแบบ เราต้องมาประยุกต์นะคะตำทะเล by Vivi ดูสิ อุ้ยมันก็ยัง น้ำลายก็ยังหย่อย <laughs> ไรหยดย้อยแถวบ้านนี้ ไปดูกันแล้วค่ะ ใครจะ อดใจไม่ไหวแล้วยังไง ดูซิจัดทานกับผัก กะหล่ำนะคะ ทานกับกะหล่ำทานกับ บางคนชอบถั่วก็โรยถั่วลงไปเลยก็ได้นะคะ แต่ดูสิ ตำแตงแครอททะเลตำทะเล ตำแตงทะเล by Vivi นะ จวดจวด ไม่ต้องห่วงใส่กุ้งใส่ปลาหมึกใส่หอย อุ้ยยังหาหอย หอยอยู่ข้างล่างนั่นแหละ นี่ จะมีหอยด้วยนะจ๊ะ หาให้ดูมีทะเล มีหมึก ตำรวมมิตรมีหอย มีหอยมีหมึก นะคะ มีหอยมีหมึก หอยแมลงภู่ตำจวดจวด น้ำลายจัด นะคะตำ by Vivi ไม่ต้องห่วง จวดจวดโอ้ย ซีซาดซีซาดน้ำปลาร้าดูสิกระปุกพริก แดง อันนั้นไข่ต้มแต่วันนี้ตำ นะคะ จัดผักแล้วไปหยุมกันเลยค่ะ ไปจวดจวดกันมามะ เอาไหมทานไหม นะคะจวดจวดน้ำลายเสาะ เปรี้ยวปากเปรี้ยวปากมาก แล้วก็คลิกเข้ามาดูได้นะคะ by ช่อง Vivi ไทยสวิส แลกเปลี่ยนไอเดียดีดีทุกวัน สวยงามเลิศเลอ perfect bye bye ไปหยุมกันเลยนะคะ ใครจะทานอย่างนี้ ก็เพื่อสุขภาพใครจะทานกับเส้นก็ได้ก็ลวกเส้น ใครจะทาน กับสลัดนะ สลัดผักก็ได้ใครทานกับข้าวสักช้อนก็ดี Love love bye bye see you ตำแตงแครอทตำแตงทะเล by Vivi นะคะ bye bye ciao ciao tschüss หิว